คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีครับมาพบกับช่องของลุงสองพาเพลิน เหมือนเดิมนะจะเพลินไม่เพลินเดี๋ยวไปดูกันในเกมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของลุงด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปอีกทีก็ดีนะ วันนี้มากันที่เกมมาจองเว มารอก่อนหวยออกนะตอนนี้ก็ใจก็อยู่ที่หวยแล้วก็มาลุ้นเกมกันดีกว่า มาทุน500ช่วงนี้ติดเกมสายปั่นนะไม่ชอบเกมซื้อซะแล้ว เริ่มกันต่ำๆก่อนเบ็ด5บาทนะไป30หมุน วันนี้นะถ้าเลข2มาลุงมีเฮ ลอยตามชื่อตัวเองเอาไว้ก่อน โอเค ช่วงนี้เกมสายปั่นออกมาล่าสุดก็ไอปีศาจนั่นแหละชื่ออะไรลุงจำไม่ได้เล่นไป2รอบแล้วเมื่อเช้าก็เมื่อวานกับวันนี้2วันแล้วดิโอเคมาลุ้นมาจองเวนก่อน scatter มายั่วตั้งแต่ต้น มันดูยากนะไอสัญลักษณ์พวกนี้ จำตัวเลข1 2 3 4ไว้ ล่าสุดเล่นมาจองเวไปก็2อาทิตย์ที่แล้วมั้ง ได้อยู่นะแต่ว่า แล้วก็เห็นเพื่อนในกลุ่มอีกแล้วแหละโพสต์ว่า ช่วงนี้มีการจ่ายอยู่ก็เลยแวบเข้ามาดูสักหน่อย เอาง่ายๆเล่นระหว่างรอหวยออกตอนนี้ โอเคยังไปอยู่ นั่น โอ้วายชุดนี้มาเต็มดีจัง15บาท16เบ็ด5ก็แน่นอนการจ่ายน้อยตาม จำนวนเบ็ดที่เล่นไป ยังอยู่ เพลงมันชวนหลับอะเกมนี้ โอเค30ไม้ อีก2หมุนโอเคมีได้ลุ้น scatter อยู่โอเคเข้าไวแบบนี้มีเสียว ค่าย PG แปลกนะมันชอบมา 2-3 ไม้สุดท้ายเวลาปล่อยของ โอเคเรามาลุ้นข้างใน scatter ว่าจะจ่ายไม่จ่ายนะ เทพเจ้ามังกรกูมาตัวใหญ่เชียววันนี้ เงียบ ไม่ค่อยหวังมากเลยมาไวแบบนี้นี่เกลือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอเค5แถวไป6บาท เต็มแผงแบบนี้46ไปคูณ6แล้ว นี่ชุดแรก70 บาท ยังไงก็เล่นกันสนุกสนุกไปก่อนเกมวันนี้ มาต่อ Y 3ช่อง Y 2แถวไม่มีตัวเชื่อม1กับ3เงียบจังเลยอีก2ไม้สุดท้ายยังมาอยู่ คูณ6ไปแล้วตอนนี้9คูณ10โอ้โหเต็มหน้า305 บาทแบบนี้สวยเลย ยาวไป255,000กว่าบาทแล้ว โอเคพอเห็นกำไรมามั่งแบบนี้ โอ้โหปกติถ้ามาไวแบบนี้ การจ่ายนะน้อยกว่าปกติแต่วันนี้มาดีตั้งแต่ต้น เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อยาวๆวันนี้ว่าจะออกทางไหนกันนะ มาต่อเนื่อง20วายมาลอยอีก ไปต่อ6 บาท เรียบร้อย3 บาทหมุนสุดท้ายยังจ่ายอยู่22 บาท โอเค45 บาทวาย3แถวแบบนั้นเอาไป45 บาท <coughs> วายมา2แถวนี้กินนิ่ม55 บาท โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมแถว1กับ2โอ้โหเข้าชุดนี้ไปเต็มเต็ม923 บาท ใช้ได้อยู่นะวันนี้เปิดหัวมาสวย โอเค รางวัลรวม900กว่าบาทเมื่อกี้บอกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวยังไงขอหมุนออโต้ต่ออีกแล้วกัน ให้จบก่อนรู้สึกเหลือไม้หนึ่งโอเค มีทุนนะขอเพิ่มเป็นเบ็ด10แล้วกันนะแล้วก็ เดี๋ยวขอดูก่อนคำนวณเป็นไงบ้าง หมุนเองมันน่าเบื่อนะเดี๋ยวยังไงขอปรับเป็นออโต้ดีกว่า30หมุนนะดูว่ามีการจ่ายอีกไหมนะ ยังไงลุงก็ขอฝากกลุ่มไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าในกลุ่มมีอะไรบ้างก็มีเพื่อนสมาชิกไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนี่แหละนะ ใครได้ใครเสียไปดูกันในกลุ่ม แล้วก็ยังมีช่วงเวลา Lucky Time ซึ่งเป็นตารางการจ่ายของแต่ละเกมแต่ละค่ายเกมไหนมีโอกาสจ่ายสูงเขาก็จะมาแจ้งกันแต่แน่นอนเหมือนเดิม คือมันไม่ได้จ่าย 100% นะแต่ลุงว่ามันก็มีการจ่ายสูงอยู่ในช่วงเวลาของเขา สนใจลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกนะ วันนี้ยังไม่เห็นใครแจ้งมาจองเวเลย นี่แอบเล่นนอกช่วงเวลาก็การจ่ายก็มาดูกันแล้วกันว่าจะได้ไม่ได้ โอเคยังคำนวณอยู่19หมุน มาไหม scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้โห คิดว่าจะใจดีแจก2รอบติด ยังไม่จ่าย โอ้โหวายแถว4แบบนี้หมดหวัง มา3แถววาย2แถวยาวไปแบบนี้50บาท bet 10นะเนี่ย คูณ3ถ้าคูณสัก5เมื่อกี้สวย ยาวแบบนี้สวย33บาท นี่ไงเวลาลุงเคยบ่นเกมสปิริตเมื่อวาน ว่าเอาเงินรางวัลไปอยู่ข้างบนแล้วมันไม่เห็นไง มาเทียบกับมาจองเวซึ่ง มาอยู่ข้างล่างอ่ะ เวลาเราลุ้นมันเห็นชัดกว่าไง ลองสังเกตดูตัวจ่ายตัวคำนวณอ่ะ ตัวคูณก็ทำเห็นชัดกว่าสปิริตนะ สปิริตนี่ทำเป็นโคมไฟ แทบจะไม่เห็นอะไรเลย 27 บาท เดี๋ยวนี้ลุงติดเกมสายปั่น เวลาไปเล่นพวกเสือบางครั้งมัน ซื้อแล้วไม่คุ้ม เลยเสียดายนิดๆ แต่ก็เล่นสลับกันไปนะเพื่อความเพลิน แล้วแต่คนชอบคนถนัดด้วย ลุ้น scatter กันอีกครั้งหนึ่งมาไหม ไม่มา อีกแถว โอ้โห ตกไปต่อหน้าต่อตาเลย มากลับมาไหม ไม่มี โอเค เหลืออีก2หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายแล้ว นั่นยังจ่ายอยู่นิดนึงก็เอา วายมา3แถวแบบนี้ เบาหวิว เดี๋ยวขอ bet เท่าเดิมแล้วกัน แล้วก็หมุน30เทอร์โบไป ดูว่ามันจะจ่ายไหมนะ เพราะหมุนธรรมดาก็ไม่จ่ายเมื่อกี้ พอ bet 10เดี๋ยวขอลองเป็น bet 10เทอร์โบดูว่าจะมีการคำนวณการจ่ายกันไหม วายมา2ตัวนี้ได้อยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ยังจ่ายอยู่ เงียบจังเลยการจ่ายรอบนี้ มา 11 บาท bet 10 14 10โอ้โห ไม่จ่ายเลยไว้ตกรัวๆเลย พอกดเทอร์โบนี่ ตกซะแบบจะหายใจคว่ำ โอเค ถ้าแบบนี้ bet 10ทั้งปกติทั้งเทอร์โบก็ไม่จ่าย เดี๋ยวจบชุดนี้แล้วลุงคงพอก่อนดีกว่า ถ้าแบบนี้ เก็บทุนกับกำไรเล็กน้อยไว้เล่นช่วงกลางคืนต่อได้ โอเค เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งหมุนเผื่อมีปาฏิหาริย์มา วาย2ช่อง ได้อยู่32 บาทมาไหมโอเคจบ งั้นก็วันนี้เดี๋ยวลุงไปลุ้นฉลากกินแบ่งก่อนกำลังจะมาแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีกำไรติดตัวไป นิดหน่อยก็ยังดีโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายครับ